ตอนอาณาจักรหุ่นยนต์ โอ้โหบอสดูดิมีของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่แล้ว มีทั้งรถแข่งแล้วก็ของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยอะ เห็นแล้วอยากได้จังเลยเนาะอ๋อดูหุ่นยนต์ตรงนั้นสิ มีแต่แบบแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ เอ๊ะ แต่ว่าหุ่นยนต์พวกนี้มาจากไหนกันเนาะ
นั่นน่ะสิ ถ้าอย่างนั้นพวกเราใช้เครื่อง SIC ไปดูกันดีไหมล่ะบอส
ดีสิ เป็นความคิดที่เยี่ยมไปเลยอะ
งั้นจะรอช้าอยู่ทำไมเล่า ไปกันเลยดีกว่าไป
แล้วด้วยสิเบน
นี่ใส่เครื่อง SIC เลยสิบอส เร็วเข้า เบนนะอยากจะไปดินแดนหุ่นยนต์ใจจะขาดอยู่แล้วอ่ะ
แหมเบนเนี่ยทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนไปได้อะ เสร็จแล้วล่ะ
เอาละงั้นเราก็มาคีย์ข้อมูลกันเลย
ตกลง
ไปกันเลย
ไปกันเลย
พี่ครับพี่ครับผมอยากพูดคำอีสานพี่ช่วยเป็นอาจารย์สอนคำอีสานหน่อยครับเออ เอะนั่นมันอะไรแวบๆว่ะ เอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ทำไมไม่ตกมาที่นิ่มๆบ้างนะอุ้ย้
ยโอ้ยโอ้ยโอ ย
โชคดีนะที่โบ๊ทตกลงมาที่เบาะอ่ะ
โอ้ยงงไปหมดเลยอะโอ้ย ข้าไม่ใช่เบาะนะ
อ๋อเฮ้ยขอโทษครับบอลนึกว่าเบาะนะครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ
พี่หุ่นย้นต์เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ย โอ้ยซูเปอร์หุ่นยนต์อย่างทอสเนี่ยไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกโอ้ยแค่เคล็ดขัดยอกนิดหน่อยเองว่าแต่พวกเจ้าทำไมถึงบินลงมาอย่างนี้ล่ะฮะ เป็นหุ่นยนต์รุ่นไหนกันเนี่ยบอกมาสิ
คือพวกเราไม่ใช่หุ่นยนต์หรอกครับ
ใช่แล้วผมเป็นมนุษย์ครับชื่อเบน
ส่วนผมชื่อโบ๊ทครับ
เอมนุษย์เหรอไม่เคยได้ยินแฮะแต่ยังไงต้องพาไปให้ท่านหัวหน้าอนุญาตก่อนถึงจะอยู่ที่นี่ได้มาตามข้ามาเลยมา
ครับผมไปเลย
ครับผม
อ๋อนี่ท่านทัศน์เบนถามอะไรอย่างหนึ่งสิ
อืม
คือเบนอยากจะรู้ว่าหัวหน้าของท่านใจดีหรือเปล่าครับ
ก็พูดยากนะท่านหัวหน้าเนี่ยต้องควบคุมดูแลดินแดน robot ก็เลยต้องเข้มงวดกับทุกเรื่องเดี๋ยวพวกเจ้าเห็นท่านก็จะรู้เองแหละน่าตามมาเถอะ
ที่นี่มีต้นไม้ด้วยล่ะ ดูสิเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยยินดีต้อนรับนะเด็กน้อย
ต้นไม้พูดได้ด้วยเหรอเนี่ย
จะเอะอะกันทำไมล่ะเนี่ยก็มันเป็นหุ่นยนต์นี่นา
หุ่นยนต์เหรอครับ
ใช่สิไม่ว่านกหรือแมลงนะทุกอย่างล้วนเป็นหุ่นยนต์ด้วยกันทั้งนั้น
เฮ้ทอดช่วยหยอดน้ำมันให้ข้าหน่อยเซ่
หยอดให้ข้าด้วยนะสนิมเกาะหมดแล้วนะ
ได้เลยได้เลยรอเดี๋ยวนะ
ต้นไม้หุ่นยนต์เอาไว้ทำอะไรเหรอครับท่านทอส
นั่นนะสิไม่เห็นจะทำอะไรได้เลยอะ
ต้นไม้พวกนี้มีหน้าที่รับพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าให้หุ่นยนต์ในดินแดนนี้ได้ใช้กันยังไงเล่า
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะครับ
เหลือเชื่อเลยเนาะ
ใช่เจ๋งไปเลยอ่ะ
เอ
เอ้ย
อแปลกใจอะไรกันนักหนานะเนี่ย
เอ้ยลงไปเดี๋ยวนี้นะมาเกาะบนหัวเราทำไมอ่ะอุ้ย
ฮะ เอ๊ะ อึบอ่าอึบอ่า
อะไรกันเนี่ยจะตัวประหลาดอะ
ฮ่าฮ่า แค่นี้ต้องว่ากันด้วยนะข้าล้อเล่นนะข้าชื่อแซกนะเป็นหุ่นยนต์ดอกไม้สุดหล่อไงล่ะ
อ๋อหุ่นยนต์ดอกไม้เหรอเราชื่อเบนนะ
ส่วนเราชื่อบอส
โอ้ยข้ารู้แล้วว่าเจ้าต้องเป็นมนุษย์แน่ๆเลยถ้าอยากไปไหนก็บอกข้านะเพราะว่าในโรบอทแลนด์แห่งนี้ข้ารู้จักทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวจะหลับตาเดินก็ยังได้นะไม่อยากจะคุยเลย
เจ้าขี้โม้
น้อยเจ้าว่าอะไรนะเจ้าหุ่นกระป๋อง
อืม
เฮ้ย
ว่าไงนะ
นี่อย่าทะเลาะกันเลยนะเรารีบไปหาท่านหัวหน้ากันเถอะ
เฮ้ยใช่แล้วท่านทอด
พวกเจ้ากำลังจะไปหาท่านหัวหน้าแล้วงั้นเดี๋ยวข้าเป็นคนนำทางให้นะตามข้ามาเลยดีกว่ามาเลยฮ่าฮ่าหยุดนะเจ้าแซกหน่อยจุนจ้านจริงๆเจ้าแซกเนี่ยข้าชักจะโมโหแล้วนะหยุดนะเจ้าแซกหยุดก่อน
อ๋อ ฮะ มาเลยบอสตามมาแล้วเข้า
เอ้ย
อ๋อ
โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยโอ้ย
ว้า ว
เพราะแกคนเดียวนะเจ้าแซกทำให้ข้าเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์
ก็อยากวิ่งตามมาเองช่วยไม่ได้นะ
แล้วเจ้าวิ่งนำทางมาทำไมล่ะไม่ใช่เรื่องของเจ้าสักหน่อยนะ
เฮ้ย อ้าวแล้วจะทำไมแล้ว
อย่าทะเลาะกันได้แล้ว
โอ้ย
ฮะ
ท่านหัวหน้า
ท่านหัวหน้า
ทะเลาะกันทั้งกะปี เอ๊ะแล้วดันพาใครมาด้วยล่ะ
เด็กนี่เป็นมนุษย์ชื่อเบนซ์กับโบ๊ทจะมาขอชมเมืองขอรับ
ข้าอนุญาตให้เจ้าทั้งสองคนชมเมืองได้นะ
อ๋อยอดไปเลย
ฮะยอดไปเลย ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวจะมีการทดสอบหุ่นยนต์ตัวใหม่พวกเจ้าสนใจจะชมด้วยไหมล่ะ
โอ้น่าสนใจจังเลยไปสิครับ
เออโอ้ย
บอสอยากดูด้วยล่ะครับ
เออ
ได้งั้นก็ตามข้ามาทางนี้เลย
ครับผม
ครับผม
เอออ๋อดีจังเลยฮะ
ถ้าหัวหน้าเนี่ยใจดีจังเลยนะบอส
ใช่ใช่ เป็นยังไงบ้างท่านหัวหน้าช่างบินเดอร์ งั้นเหรอดีมากเอาละการทดสอบหุ่นยนต์ตัวใหม่พร้อมแล้ว หุ่นตัวนี้เป็นหุ่นที่ออกแบบไว้สำหรับเลี้ยงเด็กชื่อว่า TO1
ฮะ
ว้าวหุ่นยนต์ลุกขึ้นแล้วมันจะทำยังไงต่อนะ
นั่นน่ะสิ <laughs> เออหยุดร้องไห้สักทีนะจ๊ะคนดีคนดี โอ้โอ้แม่มาแล้วนะจ๊ะมามาเดี๋ยวแม่อุ้มให้นะจ๊ะ นี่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 มาจีซะเลยหัวเราะสิจ๊ะหัวเราะสิลูก <laughs> เฮ้ยหยุดร้องไห้สักทีนะรำคาญแล้วนะ เฮ้ย เหมือนคนจังเลยเนาะ
แถมสวยอีกด้วยอะ
ต่อไปเราจะพัฒนาใกล้เคียงกับมนุษย์มากกว่านี้อีกนะ
เบนจะรอดูนะครับ นึกอะไรออกแล้วอ๋อคุณจะหิวนมละสิท่าอ้าวนี่ไงรอเดี๋ยวนะจ๊ะอันนี้ดื่มเข้าไปเยอะๆนะจ๊ะอ่ะดื่ม เงียบสักทีสิเจ้าหุ่นบ้าเฮ้ยไอ้ นี่อะไรกันเนี่ยฮะ มาฉี่รดหน้าข้าได้ยังไง ข้าจะทนไม่ไหวแล้วนะ
บังอาจมาฉี่ใส่หน้าทีโอวันเหรอนี่นะ ในที่สุดก็เงียบจนได้ข้าขอทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เลี้ยงเด็กได้หรือเปล่าหุ่นฉลาดฉลาดอย่างข้าต้องทำอะไรที่ยากกว่านี้นะ
งานอะไรเหรอที่ว่ายากๆนะ
โอ้เอ้ยก็งานยึดครองโลกยังไงล่ะทั้งยากแถมยังสนุกอีกด้วยว่ายังไงล่ะจะให้ข้าทำไหม
เหลวไหลจริงๆเลยคุณทหารเอามันไปขังไว้
เฮ้ยเจ้าพวกหุ่นงี่เง่าปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยข้าบอกให้ปล่อยข้ายังไงเล่าปล่อยสิเฮ้ยไม่ข้าไม่ไปปล่อยข้า
ยิ่งใหญ่เลยอะ
ชอบเป็นหุ่นที่โมโหร้ายซะจริงๆนะเนี่ย
แล้วอย่างเงี้ยจะเลี้ยงเด็กได้ยังไงกันล่ะ
โอ้ย โอ้ยเจ็บจริงๆเลยโยนมาได้เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย น้อยระวังตัวไว้เถอะอย่าให้ข้ารอดไปได้นะ เอ๊ะอะไรกันเนี่ยจะเอาหุ่นเด็กพวกนี้มาทำไมกันนะ เอ๊ะหรือว่าจะให้เราเลี้ยงอีกเนี่ย ฮะ
นี่คือคุกสำนึกตนขอให้เจ้าสนุกกับการฝึกฝนเลี้ยงเด็กไปนะ
จะให้ข้าเลี้ยงเด็กกันเหรอดีแล้วจะเลี้ยงให้น่วมเลย เงียบเดี๋ยวนี้นะหยุดร้องได้แล้วบอกให้เงียบพูดจาไม่รู้เรื่องใช่ไหม สงสัยจะไม่เคยตายดี โอ้ ที่ควบคุมเสียงงั้นเหรอ ได้การละข้าจะต้องหาเจ้าตัวที่ทำให้เกิดเสียงซะก่อนนะ อยู่ที่ไหนนี่เองจะใช้คลื่นเสียงทำลายดินแดนนี้ให้ปั่นป่วนไปหมดเลยคอยดูนะ
พวกเจ้าจะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพวกผมน่าสนุกมากเลย
เอาไว้วันหลังพวกเราจะกลับมาเยี่ยมใหม่ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณมากนะ
ไม่เป็นไรหรอกขอให้พวกเจ้าจงโชคดีในการเดินทางนะ
ครับ
ครับ
เรามีของที่จะให้พวกเจ้าด้วยส่งมาทอด
ขอรับหัวหน้า
เก็บรักษาไว้ให้ดีนะเบ๊นโบ๊ท อ่ะรับไปซะ
ว้าวสวยจังเลยครับท่านหัวหน้า
อ๋อ ฮะแต่เอ๊ะดูแล้วเหมือนกับ ไอ้ที่ติดอยู่ตรงหน้าอกของท่านหัวหน้าเลยล่ะครับ
จริงด้วย
อ๋อใช่แล้วล่ะมันคือเครื่องส่งสัญญาณยังไงล่ะเอาล่ะพวกเจ้าลองกดปุ่มดูสิ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อพวกเจ้าตกอยู่ในอันตรายก็จงกดปุ่มนั่นซะ
อ๋อแล้วพวกท่านก็จะมาช่วยพวกเราใช่ไหมล่ะครับ
ขอบคุณมากนะครับ พวกเราจะเก็บไว้อย่างดีเลยครับ
เดินทางดีๆนะโชคดีนะเบนโบ๊ท bye
บ๊ายบ
ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะ
bye
ลาก่อนครับ
เอ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ
แม้จะเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆกลับไปทำงานของพวกเจ้าต่อได้แล้ว
ขอรับท่านหัวหน้า
ขอรับท่านหัวหน้า เชอ แหมหน้าหมันไส้จริงๆเลยนะเจ้าหุ่นขี้เก๊กเนี่ย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที
เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะ
ช่วยด้วย
เอ๊ะเสียงใครวะ
ช่วยด้วยมีใครอยู่ข้างนอกบ้างช่วยฉันที
เอ๊ะเข้าไปดูหน่อยสิ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 
ช่วยด้วย พ่อหนุ่มฉันอยู่ตรงนี้
เอ๊ะใครกันน่ะ
ช่วยด้วย ช่วยฉันที
เอ๊ะไหนไหนไหน
พ่อหนุ่มฉันอยู่ตรงนี้
อ้าวยายทำไมถึงถูกจับล่ะ
ช่วยยายด้วยเถอะยายเดินอยู่ดีๆเจ้าลูกกรงนี่ก็โผล่ขึ้นมายายกับหลานก็เลยออกไปไหนไม่ได้เลยละตอนนี้ ช่วยด้วยนะ
โอ้น่าสงสารจริงๆเลยเดี๋ยวผมช่วยเองนะครับยายแฮ่ไหนไหนไหนสวิตช์ควบคุมอยู่นี่เองจ้างเอ้ยฮึบเอ้ยเอ้ยนี่แน่อ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อ๋อยอดไปเลยกรงหายไปแล้วอ๋อ
อ่า
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่มเอ้ย
ไม่เป็นไรครับยายเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองแฮ่
ขอบใจมากนะจะดอกไม้หน้าโง่
<laughs> เจ้านี่มันโง่และยังเซ่ออีกต่างหากนะ
เฮ้ยทำไมเสียงคุณยายถึงได้เปลี่ยนไปล่ะเนี่ย
อะไรกันแค่นี้ยังไม่รู้สึกอีกเหรอนี่จำข้าไม่ได้หรือยังไง
อ่า เจ้าทีโอวันน่ะเป็นดีกว่านะ
เจ้าจะหนีไปไหนพ้นข้ากำลังจะหาหนูทดลองอาวุธใหม่อยู่พอดีลุยมันเลยลูกพ่อฮ่าฮ่าลุยมันเลยฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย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 ปวดหัวเสียงอะไรกันเนี่ยโอ้ยอย่าตามมานะจะไปไหนดีล่ะเนี่ย หนีทางนี้ดีกว่า เหนื่อยจังเลยเอาไงดีเนี่ย หลบตรงนี้ดีกว่าโอ้ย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 ท่าทางมันจะไม่ตามมาแล้วแฮะเฮ้ย รอดไปทีนะเรา เฮ้ย จริงสิต้องรีบไปรายงานท่านหัวหน้าท่านแล้วนะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัวจะระเบิดอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
<laughs> พลังคลื่นเสียงแรงสูงเนี่ยเยี่ยมจริงๆเลยต่อไปก็จัดการต้นไม้พวกนั้นซะ
โอ้ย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 
คอยดูเถอะไอ้พวกที่จับข้าขังไว้ข้าจะแก้แค้นให้สาสมเลยทีเดียว
ฮะใครเนี่ยบังอาจที่สุดเลย
ข้าเองท่านหัวหน้าหุ่นไร้ความสามารถที่ถูกท่านขังยังไงล่ะฮ่าฮ่า
น้อยเจ้าแหกคุกออกมาอย่างนั้นเหรอ ทหารจับตัวมันไปขังไว้
ลูกทีมอากาศ
ฮะ ทหารของข้า ที่จะก่อการร้ายอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้การแล้ว ย้อยจะคิดแล้วว่าข้าจะกลัวเจ้านะฮะ
เฮ้ย นี่นะ ขอดินแดนหุ่นยนต์นี่ให้กับข้าเถอะนะ
ถึงแล้วล่ะแถวนี้ละบอสที่พวกเราตกลงมา
ไปกลับกันเถอะ
ไปสิเบนพร้อมแล้ว ฮะเอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะดูสิมีเสียงแล้วก็กระพริบใหญ่เลยอะ
ท่านหัวหน้าบอกว่านี่เป็นเครื่องส่งสัญญาณนะเอ๊ะหรือว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นน่ะอ้าวแย่แล้ว
ฮะทำยังไงดีอะบอสพวกเราต้องรีบไปช่วยพวกเขากันเถอะบอส
งั้นก็ไปกันเลยเบน
ฮะ
ทำไมพวกหุ่นถึงได้พังอย่างนี้ล่ะเบน
อ๋อ แบบนี้ต้องแย่สิ เราต้องรีบไปช่วยท่านหัวหน้าแล้วล่ะ จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ปล่อยข้านะข้ายังไม่อยากตายปล่อยข้าใครก็ได้ช่วยข้าทีข้ายังไม่ได้แต่งงานเลยอ่ะ
ร้องไปก็ไม่มีใครช่วยพวกคุณช่างนะพังหมดแล้วจะไปสวรรค์หรือนรกดีล่ะ
ไม่นะหยุด
ไปเลย
ไม่เอา
ต่อไปข้าจะสร้างดินแดนนี้ขึ้นมาใหม่แล้วข้าก็จะยึดครองโลก
ช่วยด้วย
ฮะ ใครกันน่ะ
อยู่นี่น่าจะหุ่นเกเร
รีบๆปล่อยพวกเขาไปซะแล้วเข้า
น้อยตัวกระเปียกแค่นี้แต่มาเป็นสังหูต้นไม้จัดการพวกมันซะ
บอสเตรียมพร้อม ระวังตัวด้วย หลบแล้ว เอ้ยทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
ทางตันนี่ทางไหนดีล่ะ แย่แล้วอย่าเข้ามานะ ทำไมต้นไม้พวกนี้ถึงได้เปลี่ยนไปล่ะ
บอส เจ้าแมลงคือต้นตอนะจัดการมันเลย
โอ้ แปลว่าแมลงพวกนี้เองเหรออ๋อแล้วเราจะจัดการยังไงกับมันดีล่ะ อ๋อ เจอเครื่องดูดฝุ่นหน่อยเป็นยังไงเล่า เข้าไปเลย
เฮ้ยข้าเป็นอะไรไหมเนี่ยเหนื่อยจังเลยอะเออ
วิธีนี้ได้ผลดีแฮะ เรานี่เก่งจริงๆเลยฮะ
อย่าตามมานะเอ้ยแย่แล้วเรา โดนสอนแล้วสิเราข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี
นี่มาสู้กับเราดีกว่า
บอสมาช่วยเบนด้วย
ได้เลยสบายมากเลยล่ะเบน
โอ้เก่งมากเลยบอส
เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างล่ะฝีมือโบ๊ทเจ๋งหรือเปล่าเล่าฮะ
เฮ้ยน้อยร้ายกาจนักเลยเฮ้ยเข้ามาเลยเจ้าเด็กน้อย
เข้ามาเลย
เข้ามาเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเจ้าได้สู้กับพวกเรานะจัดการมาเลยบอส
ได้เลยคอยดูนะ มาให้ดูซะดีๆเจ้าหุ่นชั่ว
ฮ่าเครื่องดูดฝุ่นกระจอกนั้นใช้กับข้าไม่ได้หรอกฮึบนี่เอานี่ไปกินซะ
เฮ้ยเจ้าหุ่นช่างมาช่วยกันแกะเชือกให้พวกข้าเร็ว
เสร็จข้าแน่ๆเจ้าหนู
พวกเราจะทำยังไงกันดีอะบอส
บอสคิดอะไรไม่ออกแล้วอะ
เฮ้ยเบนโบสรับนี่ไปซะเอาไปเลย
เฮ้ยสอดจริงๆนะเจ้าถอด เฮ้ย
เอ๊ะแท่งอะไรกันเนี่ยแปลกๆอะ
ก็นั่นน่ะสิแล้วจะเอาไว้ทำอะไรล่ะทีเนี้ย
เก็บความสงสัยของเจ้าไว้ใช้ในยมโลกเถอะ
มันเข้ามาแล้วทำยังไงกันดีทีเนี้ยฮะ ออกไปอย่าเข้ามานะ
โอ้โอ้ยโอ้ย เรื่องอะไรของมันกันเนี่ย
เป็นคนจะสนุกแล้วล่ะสิ เบนเนี่ยเหมือนพระเอกในหนังเลยนะ
หัวเราะกันร่วนเชียวนะเฮ้ยเอานี่ไปนี่นะเฮ้ย
เราไม่กลัวหรอกนะ มันตรงเข้ามาแล้วทำไงดีอะบอสทำไงดี
ไม่รู้สิ
โอ้ย
ที่แท้ก็เป็นดาบเลเซอร์นี่เองอะเราได้อาวุธแล้ว ยายดาบพิฆาต เฮ้ยเข้ามาเลย
น้อยงั้นข้าจะไม่ออกฝีมือให้แล้วนะ
ฮ่าเป็นไงเหมือนมากงงละสิ
ฮะ เหมือนจริงๆด้วยอะบอส
ช่วยด้วยเบน
แย่แล้วปล่อยบอสเดี๋ยวนี้นะ
อย่ายิงนะนี่โบ๊ทเองนะเบน
แล้วคนไหนกันแน่ที่เป็นบอสล่ะเนี่ย
เสร็จแน่เจ้าหนู เบนรีบจัดการกับเจ้าหุ่นนั่นเร็วเข้า อย่าไปฟังมันพูดนะเบนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือโบ๊ทตัวจริงนะส่วนนั่นน่ะมันตัวปลอม หุบปากนะแกนั่นแหละที่เป็นตัวปลอมอ่ะเฮ้ยแกนั่นแหละที่เป็นตัวปลอมหยุดเดี๋ยวนี้นะ แกเจ้าหุ่นยนต์ชั่ว เดี๋ยวเธอโบ๊ทจะพิสูจน์ให้ดูเองนี่แหละฉี่ใส่ซะเลย เอ้ยอยู่ดีๆมาฉี่ใส่ข้าทำไมฮะเนี่ย
น้อยเจ้าเด็กบ้างัดไม้ตายออกมาใช้ซะแล้วสิเฮ้ยมันเจอกับนี่ฮึบ
โอ้ร่างของมันใหญ่ขึ้นเยอะเลย
รู้สึกกลัวขึ้นมาแล้วล่ะสิ ยา นี่แน
เฮ้ยหมัดเยื่อกแข็งจริงๆฮะ
เฮ้ยไม่รอดหรอกนะนี่แน่ จะหนีไปไหนเหรอเจ้าหนีไม่รอดหรอกนะ นี่ไง นี่นี่นี่เฮ้ย นี่นี่แน่นี่แน่ร้ายนี่แน่ ลุกขึ้นมาเจ้าเด็กน้อย
ฮะ เข้ามาเลยโบทจะฟันให้เละเลยคิดดูสิ ฮะทำไมดาบมันถึงโหดแบบนี้
เออสงสัยถ่านจะหมดละมั้ง
ฮะ ทานหมดเหรอ
เออ
อย่าเข้ามานะ
เจ้าไม่รอดแน่ ดาบเลเซอร์กระจิ๋วหริวจะทำอะไรได้ ตายแน่เจ้าหนู
ฮะอย่าทำอะไรบอสนะเจ้าหุ่นยนต์ขี้ขลาดเอ้ยนี่นะนี่นะนี่นะ
พวกแกน่ะหมดทางชนะแล้วล่ะ ข้าจะปกครองดินแดนหุ่นยนต์นี้แต่เพียงผู้เดียว
นึกอะไรออกแล้วนี่แล้ว
เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เบนยิงปุ่มข้างประตูเร็วเข้า
โอ้ย
ฮะปุ่มข้างประตูเหรอแล้วอยู่ไหนกันนะ
อยู่ทางขวานั่นยังไงแล้ว
เอ้
เฮ้ย
ยนี่เสร็จแน่ นี่
เฮ้ยไม่
ถ้าตอนนั้นเบนไม่ช่วยนะโบทต้องแย่แน่ๆเลยอะพูดถึงก็ตื่นเต้นดีอะเนาะ
ใช่แล้ว เอ้ยเอ๊ะ คุ้นๆนะ
อ้าวสวัสดีเด็กน้อยทั้งสอง
ทีโอวัน
ทีโอวันเอ้ยไปดีกว่า
แผ่นดีกว่า
อะไรกันเนี่ยแค่แต่งชุดหุ่นยนต์แค่นี้ก็กลัวด้วย ไปแจกใบปลิวต่อดีกว่านะเราฮ่าฮ่า
โอ้นี่หมาล่าล่า
ชุดหุ่นยนต์ใหม่ล่าสุดครับ